คุณคงจะรู้จักสำนวนไทยที่ว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ นั่นดีอยู่แล้ว และถ้าผู้หญิงสองคนที่ทั้งสวยและเก่ง และยังมีความทะเยอทะยานทั้งคู่ ได้มาทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกัน มันจะเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ วันนี้ Madam Movie ก็มาถึงตอนที่ แปด แล้วกับการสปอยซีรีส์หนังสั้นแนวสยองขวัญชุดนี้ ถ้าใครดูคลิปนี้เป็นตอนแรกก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวข้องกัน หรือถ้าคุณอยากจะเริ่มย้อนดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลย ก็สามารถคลิกที่ playlist ที่อยู่บนขวามือ ตอนนี้ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมการสปอยตามสไตล์ของมาดามแล้วแล้วก็ คลิปนี้ก็จะขอสักแปดไลค์ก็แล้วกันนะคะ เพื่อเป็นการส่งกำลังใจมาให้กัน ก็จะขอขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าคุณพร้อมจะรับฟังแล้วก็ไปกันเลยค่ะ กับซีรีส์ชุดนี้ Creepshow ตอน Lydia Lane's Better Half ฉากจะเริ่มเรื่องมาที่หน้าห้องทำงานของผู้หญิงคนนี้นะคะ เธอมีชื่อว่าลิเดีย หรือเราเนี่ยจะเรียกว่าเจลิเดียแล้วกันนะ เธอเนี่ยนะคะเป็นผู้บริหารใหญ่สาวสวย ผู้ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของเธอเป็นอย่างมาก เธอมีห้องทำงานสุดหรูบนอาคารสำนักงานที่มีหลายชั้น ภายในห้องนี้ก็ยังประดับประดาไปด้วยใบประกาศเกียรติคุณแสดงความเก่งกาจต่างๆของเธอ แขวนอยู่บนกำแพงห้องเป็นการแผ่รัศมีรังสีแม่เบี้ย ล่าสุดเธอก็เพิ่งจะได้รับรางวัลผู้หญิงเก่งแห่งปีมาครอบครองอีกด้วย เพราะว่ามันได้ถูกวางโอ้อวดผู้คนที่ได้มีโอกาสได้เข้ามานั่งในห้องของเธอ อยากจะขอให้ท่านผู้ชมจำลักษณะของแท่นรางวัลอันนี้เอาไว้ให้ดีนะคะ ตอนนี้ในห้องก็จะมีลูกน้องของเธออีกสองคนกำลังนั่งรอฟังการประกาศผลคัดเลือก ที่ลิเดียจะเลือกโปรโมทให้ไปเป็น ซี อี โอ คนใหม่ ให้ย้ายไปประจำที่สาขาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พนักงานชายคนซ้ายมือนะคะ จะมีท่าทางเหมือนกับประหม่าอยู่อย่างมากเลย เขาเนี่ยมีชื่อว่าทอม และเขาก็คิดว่าเขาคงจะไม่ได้ตำแหน่งนี้ไปหรอก เพราะเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขานั้นนั่งก้มหน้าอยู่หน่อยๆ ผิดกับท่าทีของเจ๊คนทางขวามือเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าหล่อนเนี่ยนั่งเชิดหน้าเชิดตามั่นใจเอามากๆเลย ว่าคืนนี้มงจะต้องลงหัวเธอแน่ๆ เราจะเรียกเธอว่าเจสซี่ก็แล้วกันนะคะ ก่อนที่เจลิเดียจะประกาศชื่อของคนที่เธอเลือกจะโปรโมทนั้น พวกเขาทั้งสามก็รู้สึกได้เลยว่าอาคารสูงแห่งนี้เนี่ยกำลังสั่นไหวอยู่นิดหน่อย พอได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวจากที่ไกลๆ แต่ไม่นานมันก็สงบลง ทอมซึ่งเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวแท้ๆที่อยู่ในห้องนี้ก็มีท่าทีเหมือนจะตกใจกับเหตุการณ์นี้เพียงคนเดียว ต่างจากพวกสาวๆที่เธอมีท่าทีสงบนิ่งไม่แตกตื่น สมกับเป็นผู้หญิงเก่งและมั่นใจและประสบความสำเร็จอย่างสูง แล้วในที่สุดนะคะเจลิเดียเนี่ยเธอก็ได้ประกาศชื่อของคนที่เธอเลือกออกมา และนั่นก็เป็นชื่อของทอม เขาก็ช็อกแล้วก็ดีใจอย่างมาก เพราะเขาเองก็ไม่คิดว่าเขาจะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้จากลิเดีย เขาก็คิดเอาไว้ว่าหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็คงจะต้องผลักดันลูกน้องที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน ลิเดียเองเธอก็เดินเข้าไปชื่นชมทอมต่อหน้าเจสซี่ว่าว่าเขาเป็นคนเก่งขนาดไหน และเขาก็สมควรที่จะได้รับตำแหน่ง ซี อี โอ นี้อยู่แล้ว แล้วทอมก็จะขอตัวออกไปโทรศัพท์บอกข่าวดีกับครอบครัวของเขาอย่างกระดีกระดาออกหน้าออกตา และทันทีที่ทอมออกจากห้องไปเจสซี่เนี่ยนะคะ เธอก็แสดงความไม่พอใจอย่างมากออกมา ลิเดียก็พยายามเกลี้ยกล่อมเธอว่าการเป็น ซี อี โอ ที่สาขาในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันไม่ดีหรอกนะ ให้ทอมเนี่ยมันไปอ่ะดีแล้ว เพราะถ้าซีทำงานอยู่กับเธอที่เนี่ยมันก็จะดีกว่า และเธอก็อ้างว่าพวกเธอนั้นสามารถที่จะทำเงินด้วยกันที่นี่ได้อย่างมหาศาล และถ้าอยากจะไปเที่ยวรอบโลกเมื่อไหร่ก็จะได้ไป แต่เจสซีเธอก็โกรธมากและไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นของลิเดีย เพราะเธอต้องการตำแหน่งนี้อย่างมาก และเธอคิดว่ามันจะเป็นใบเบิกทางสู่ก้าวต่อไปที่เธอจะได้มีโอกาสได้รับรางวัลผู้หญิงเก่งแห่งปีในอนาคต เช่นเดียวกับลิเดียที่เธอได้รับอยู่ในตอนนี้ และเธอก็คิดว่าลิเดียนั้นกำลังขัดขาเธออยู่ แถมเธอก็ยังอายุน้อยกว่าลิเดียอีกด้วย ซีก็คิดว่าลิเดียเองคงต้องการจะเป็นผู้หญิงเก่งเพียงคนเดียวในอาณาจักรธุรกิจแห่งนี้แน่ๆ พวกเธอทั้งสองก็ทะเลาะกันไปมา เจสซีเนี่ยนะคะก็ไม่มีท่าทีว่าจะสงบลง และเธอก็ได้พูดจาข่มขู่ลิเดียไปเรื่องที่เธอจะแฉเบื้องหลังอันสกปรกที่เธอรู้เป็นอย่างดีว่ามันสามารถดันให้ลิเดียมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เหมือนกับว่าเธอทั้งสองเนี่ยนะคะมีความสนิทสนมกันมากกว่าการเป็นเพื่อนร่วมงานทั่วๆไปนะคะ เจสซีเนี่ยนะคะถึงได้ผิดหวังมากๆเลยที่ลิเดียเนี่ยไม่เลือกโปรโมทเธอ ลิเดียก็เลยเผลอตบหน้าเจสซีไปหนึ่งฉากอย่างไม่ตั้งใจ และคราวนี้นะคะเจสซีก็เลยอารมณ์ขึ้นเลย แล้วพูดข่มขู่ลิเดียไปเพิ่มว่าเธอจะไปแจ้งความและจะทำลายชื่อเสียงของลิเดียลงซะ ลิเดียก็พยายามจะเข้าไปห้ามเจสซีไม่ให้เธอไป และหวังจะผลักเธอให้นั่งลงที่โซฟา แต่ซีก็ดันล้มหัวไปฟาดกับโต๊ะแทน และตอนนี้เจสซีเธอก็จะได้รับรางวัลผู้หญิงเก่งแห่งปีสมใจแล้วล่ะค่ะ แต่มันต่างกันตรงที่ว่าถ้วยรางวัลเนี่ยมันไม่ได้มาอยู่ในมือ แต่มันได้ไปเสียบอยู่ที่หัวของเธอแทน แล้วร่างของเธอก็แน่นิ่งไปเลย พอลีเดียได้เข้าไปสำรวจดู ก็พบว่าซีได้ล้มลงหัวไปปักเข้าให้กับแท่นรางวัลประกาศกิตติคุณผู้หญิงเก่งแห่งปีของลีเดียนั่นเอง และเพราะเหตุนั้นมันก็เลยทำให้ซีเสียชีวิตคาที่ไปเลย และตอนนี้ออฟฟิศก็กำลังจะปิดแล้ว พนักงานส่วนใหญ่กำลังจะออกไปเตรียมฉลองตำแหน่งใหม่ให้กับทอม ลิเดียเธอต้องหาทางเอาศพของซีไปกำจัดทิ้งซะ เธอได้เอาร่างของซีไปที่เก้าอี้ทำงานของเธอ แล้วก็ได้ลากมันผ่านความมืดไป เมื่อเธอมาถึงหน้าลิฟต์ทอมว่าที่ ซี อี โอ คนใหม่ก็ได้โผล่ออกมาจากห้องน้ำ ลิเดียก็เลยต้องผลักร่างของซีให้ไปแอบอยู่ในมุมมืดก่อน ทอมก็เลยเข้ามาทักทายลิเดีย และได้แสดงความเป็นห่วงซี และคิดว่าเธอคงจะรับเรื่องนี้ไม่ได้ พวกเขารู้จักนิสัยของเธอดี จากนั้นเขาก็จะขอตัวจากไปเพื่อไปงานเลี้ยงฉลอง และหวังว่าลิเดียจะตามไปเจอพวกเขาที่ร้าน เมื่อลิเดียได้หันกลับมามองที่ร่างของซี ก็ได้พบว่าร่างนั้นที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ก็ได้หันหน้ามากำลังจ้องมองที่เธอด้วยความโกรธแค้น เมื่อลิฟต์มาถึง เธอก็ได้ลากศพของซีเข้าไปในลิฟต์กับเธอ แล้วก็คิดวางแผนว่าจะกำจัดร่างของเจสซีนี้ยังไง แล้วอยู่ดีๆ ลิฟต์ก็เกิดขัดข้องขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว ลิฟต์มันก็ได้สั่นไหวไปมา ร่างของเจสซีที่อยู่บนเก้าอี้ก็วิ่งไปรอบๆห้องโดยสาร จนมากระแทกเข้าให้กับลิเดีย แล้วเธอก็สลบไป เมื่อลิเดียตื่นขึ้นมาก็พบว่าลิฟต์มันได้หยุดทำงาน และระบบไฟฟ้าก็ใช้งานไม่ได้อีก อีกทั้งโทรศัพท์มือถือก็ไม่มีสัญญาณอีกด้วย เธอก็เลยใช้เก้าอี้ที่มีศพของเจสซีเนี่ยนั่งอยู่บนนั้นปีนขึ้นไปบนเพดาน จนเธอเกือบจะออกไปทางเพดานได้แล้ว ก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะว่าเก้าอี้ออฟฟิศเนี่ยมันมีล้อเลื่อน ถ้าในชีวิตปกติของเราจะไม่ใช้เก้าอี้แบบนี้มาปีนป่ายหรอกนะคะ พูดยังไม่ทันขาดคำล้อมันก็เลื่อน เธอก็เลยร่วงตกลงมากระแทกกับพื้น และเธอก็สลบไปอีกรอบ เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาก็ได้เห็นศพของซีกำลังจ้องมองมาที่เธออยู่ เธอก็เลยเอื้อมมือไปปิดตาให้ แต่ร่างของซีกลับมีอาการอ้าปากค้างขึ้นมาแทน ลิเดียเธอก็ตกใจมากและพยายามจะไปงัดประตูลิฟต์ แต่มันก็เปิดออกได้ไม่มากนัก และมันก็ได้มีเสียงของลำโพงลอดเข้ามาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเรื่องเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้ และขอให้ทุกคนรีบออกจากอาคาร แล้วลิฟต์ก็จะเกิดการเคลื่อนไหวตกลงมาอีกชั้น ลิเดียเธอต้องติดอยู่ในลิฟต์ที่ตอนนี้ร่างของซีเริ่มเคลื่อนไหวได้เอง แวบไปแวบมาอยู่ในความมืด ไม่รู้ว่าเธอติดอยู่ในนี้นานเท่าไหร่แล้ว เธอก็เริ่มมีอาการหัวเราะและพูดจาเพ้อเจ้อสารภาพความจริงเยาะเย้ยไปที่ร่างของซีว่า เธอคือผู้หญิงที่เก่งที่สุดแห่งปี และเธอไม่เคยแพ้ใครทั้งนั้น ในอาณาจักรธุรกิจแห่งนี้ มันเป็นของเธอแต่เพียงผู้เดียว เธอตะโกนและพูดหัวเราะอยู่คนเดียว นั่นก็หมายความว่าลิเดียนั้นจงใจที่จะไม่โปรโมท เพราะเธอกลัวว่าวันหนึ่งเจสซี่จะกลายมาเป็นผู้หญิงเก่งแบบเธอเช่นกัน สักพักก็ได้มีเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยติดต่อเข้ามาในลิฟต์แล้วบอกกับเธอว่าเธอติดอยู่ในนั้นนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว และขอให้เธอใจเย็นๆ เจ้าหน้าที่พยายามจะช่วยเธอออกมา แต่ลิเดียเธอทนอยู่ในนี้ไม่ไหวแล้ว เพราะวิญญาณของเจซีเนี่ยนะคะเฮี้ยนซะเหลือเกิน เธอก็เลยพยายามจะหนีออกไปจากที่นี่ด้วยตัวเอง ด้วยการงัดประตูลิฟต์อีกครั้ง มันก็ได้เปิดออกมา แต่มันก็มีเพียงช่องแคบๆให้เธอได้ลอดตัวออกไปเท่านั้น เพราะลิฟต์มันได้ค้างอยู่ที่ระหว่างสองชั้น หัวของเธอเกือบจะลอดผ่านออกจากช่องนี้ไปได้แล้ว แต่ร่างของซีก็ได้ลุกขึ้นมาจิกไปที่ผมของลิเดีย ทำให้คอของเธอวางอยู่ระหว่างชั้นของลิฟต์พอดี แล้วก็เป็นไปตามนั้น ลิฟต์ก็ได้เลื่อนตกลงมาที่ชั้นหนึ่ง ตัดหัวของลิเดียให้ขาดออกจากตัว เมื่อเจ้าหน้าที่ได้เปิดประตูลิฟต์ออกมาก็ต้องอึ้งไปเลย เพราะพวกเขาจะพบกับศพของเจซี ที่ตอนนี้มีแต่หัวของลิเดีย วางอยู่บนที่หน้าตักของเธอ แล้วหนังก็ได้ตัดจบไป ก่อนจากกันอีกเช่นเคย มาดามก็จะขอฝากประโยคภาษาอังกฤษที่น่าสนใจจากตอนนี้เอาไว้ด้วย เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ ที่มาดามสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้เนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าเรียนเก่งหรอกนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่เวลาดูหนังหรือว่าเล่นเกมเนี่ย ก็ชอบฟังซาวด์แทร็ก แล้วก็มักจะจำประโยคต่างๆจากหนังที่ดูมา แล้วก็เอามาปรับใช้ในโอกาสต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา แต่ถ้าใครเนี่ยนะคะ เก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะข้ามตอนนี้ไปได้เลย ก็ไม่ว่ากันเนาะ และประโยคที่ว่านั้นจากตอนนี้ก็คือคำพูดของเจลิเดียนั่นแหละ เป็นคำพูดของคนที่เป็นผู้นำและต้องมั่นใจมากๆเลย ถึงสามารถพูดประโยคแบบนี้ออกมาได้ แต่มาดามเนี่ยชอบชอบเป็นคำพูดของคนที่ดูแล้วเป็นคำพูดของคนที่เป็นตัวแม่ดี
Unless you're me. I'm the one with the empire.
และนั่นมันก็มีความหมายทำนองว่า อาณาจักรแห่งนี้มันเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว <laughs> คือถ้าเราคิดที่จะพูดประโยคนี้แล้วนะคะ เราต้องฝึกหัวเราะแบบร้ายๆต่อท้ายด้วยนะคะ มันจะได้เข้ากัน เอาละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีความบันเทิงบวกสาระนิดๆแล้ว แล้วก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องรักหนังสยองขวัญช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะ เพราะทางช่องเนี่ยอยากจะมอบความบันเทิงและอยากจะเป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยให้คนไทยได้ใส่ใจในภาษาอังกฤษจากการดูหนังไปด้วยนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใด Madam Movies ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับตอนที่เก้าที่มีชื่อว่า Night of the Pond จะเป็นเรื่องราวของแองเจล่า เธอเพิ่งได้สูญเสียสามีอันเป็นที่รักไป และคืนนั้นเธอก็ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ จนได้รับความช่วยเหลือจากชายคนหนึ่ง ที่เขาจะมอบซากอุ้งมือวิเศษให้กับเธอ และมันสามารถขอพรอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ถึงสามข้อ เธอจะใช้มันขอพรอะไรบ้าง ติดตามได้ในสัปดาห์หน้า หรือจะย้อนกลับไปดูตอนอื่นๆของ Madam Movie ก็จะขอขอบคุณมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะขอลาไปก่อน บาย